ป๊าด พี่น้อง หลังแมวล่าครับ บรรยากาศหลังแมวล่า
พออยู่ แต่ว่าเปิดห้องกันเอานี่แบบนี้เลย
อันนี้เอฟซีเพิ่นฝากมาให้อาจารย์นักดนตรี
ป๊าด เอฟซีฝากให้อาจารย์แม็กกี้
ป๊าด
อาจารย์นักดนตรีทั้งทีมเลยค่ะ
โอ้
ให้อาจารย์แม็กกี้เป็นตัวแทน
เออ
ขอบคุณเอฟซีครับ
เพิ่นว่าอยาก ค่ะ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นว่าอยากให้อาจารย์นักดนตรีได้กินก้อยเพิ่นว่า
โอ้ ค่าจุ ค่าจุอาจารย์นักดนตรี จวด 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 อาจารย์มานี่ เอ้า ขอบคุณตัวมานี่ เฮ้ย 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 เอ้า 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 ป๊าด พี่น้องมานี่ อ่ะ ซ้อมแห่กฐิน ซ้อมแห่กฐิน
เลิกรายการแล้วพี่น้อง เอาเพื่อน
ซ้อมแห่กฐิน เฮ้ย เฮ้ย เอ้า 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 เฮ้ย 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 สุดยอดเลยพี่น้อง แมวล่าเลิกกอง เลิกแบบม่วนๆ โอ้ย แม่ อสม. พุ้นนะ แม่ติ๋มสู้เขา แม่ติ๋ม เอ้า เฮิบ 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 เฮิบ
เดี๋ยวหลวงพ่อมา
วอร์มแอว วอร์มแอว มื้ออื่นเฮา วอร์มแอวถ่ามื้ออื่น สู้เขาแม่ ปาด ไป พ่อแหลมกับม่วนบ่พ่อแหลม สุดยอดอาจารย์แม็กกี้เฮา เล่นผู้เดียวก็ได้ เอ้า เฮ้อ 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 พ่อแหลมพาม่วนมื้อนี้ <laughs> พ่อพาม่วนมื้อนี้ อีพ่อนำขบวนเลยมื้ออื่นนี่ <laughs> เออ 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 โอ้ ซ้อนต้นกฐินเฮาพี่น้องพุ้นนะ ทั้งม่วนทั้งได้บุญ สุดยอดกองกฐินสาวน้อยเฮานะครับพุ้นนะ กองบักใหญ่เลย โอ้ย โทษ โทษได้ สุดยอดกองกฐินเลย แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ มามั่วก็มั่วแต่เพิ่นนี่ เอ้า ไป ปี๊ด ไปท่าหยังเนาะนี่เนาะ เออ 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 แต่ละผู้ดีดพิณไปเบิ่งผู้ดีดพิณก่อนน่ะ ตามหาเสียงพิณแต่ละมือพิณ โอ้นี่ติผู้ดีดพิณน่ะนี่บ่ โอ้เสียงพิณอยู่นี่พี่น้อง โอ้นี่ผู้ดีดพิณอยู่นี่ ได้ยินแต่เสียง ผู้ดีดอยู่พี่ มือพิณบ่ก็ยิ้มเนาะพี่น้องมือพิณนะครับ สิม่วนปานใดเราก็บ่ยิ้มเราก็หน้าดี <laughs> โอ้ยมือพิณเนาะ ยาวไปยาวไปซ้อมมื้ออื่น อันนี้มือหยังนี่ มือฉาบบ่มือนี่ตีฉาบบ่ อ๋อ อ๋อ โอเค เพลงไอ้ฟ้อนมือเนี่ยเด้อ โอ้ยโอ้ย หักขาเขียดแล้วทั้งนั้น อ่า
เข้าท่าเลยวะ สงสัยวงนี้แท้ละเฮามื้ออื่นเนี่ย
ไม่ต้องหาไกลบ่
กลองยาววงนี้แท้
การแล้วมากวางเงาเด้
เออ เออ
จ้างแล้วเสียงแม่มันอื่นแม่
เออ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาอันนี้รถมือเอิ้น
เฮ้ย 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 <laughs> น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ไป ผู้นำ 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 เป่านกหวีดเนี่ย ปี๊ด โอ้ ออนซอนนางรำเนาะ <laughs> พ่อแหลมก็ฟ้อนนำหมู่
สอนนะ สอน สอนกู สอน สอนฮวก สอนฮวกแน่ สอนฮวก สอนฮวก
ซิดแม่งอันออกสิ ไป ไป โอ้ ปิงเขาเวียงติ ปิงติ โอ้ ปิง โอ้ งู ไป เฮ้ย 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 เอา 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 เกี่ยวติบาดนี่ แขนลอยติบาดนี่
อันนี้ยังนี่ ได้ยังนี่
อันนี้ลอย
อันนี้ลอย
ปาด มือพิณ มือกลอง มือพิณเฮา เสียงโห่แหม สะออนปะ สะออนกฐินบ้านเฮา ซ้อมไปมื้ออื่นพี่น้อง สุดยอดนะครับ กองกฐิน โอ้ย สะออน สะออนศรัทธาพี่น้องนะครับ สะออนศรัทธา สะออนพี่น้องตั้งใจโมทนาบุญกฐินใหญ่มานำกันพี่น้อง พุ้นน่ะ สะออนต้นเงินเฮา นำไปถวายเพื่อพัฒนา เพื่อการสร้างต่อยอดต่อนะครับ ทางพุทธศาสนาเฮา ประเพณีอีสานเฮาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทางนี้หิวข้าวแล้วพี่น้อง ล่ำลาไปแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้บัดนี้ เอ้า เบิ่งอาจารย์แม็กกี้ส่งท้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แมวล่า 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 มาแล้ว
สะออนเลย นางรำเฮาพี่น้อง โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลย อันนางรำขบวนกฐินมื้ออื่นพี่น้อง ฟ้อน ซ้อมแล้ว สะออน เอา คลิปนี้ลำลาไปก่อนพี่น้องนะครับ พบพ้อกันใหม่เด้อ สาธุบุญ อนุโมทนาบุญกฐินใหญ่นะพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนนะครับผม